ถ้าเราดูการวิเคราะห์เนี่ยที่ผ่านมานะฮะของหลายๆค่ายเนี่ยก็ไปมุ่งที่ทำ tariff นะฮะ
อืม
ใช่ป่ะล่ะมันไม่ใช่
ครับ
โดน 36% ปั๊บขึ้นเลยทั้งโลกขึ้นหมดไม่มีใครสนใจทำเลยเห็นไหมฮะ
อ่า อืม
เพราะถ้าเราไปดูว่าถ้าทำ tariff ออกมา 36% ลงแน่หลุดพัน ที่บอกมันจบตั้งแต่ตอนที่เขาคุยกับจีนเนี่ยคือพอเขาแลกชิปนะฮะกับแลก rare earth เนี่ย มันก็คือจบตรงนั้นแต่เรื่องภาษีอ่ะมันไม่จบเพราะจีนอยู่ในบริกใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เดี๋ยวจีนก็โดนขึ้นไป100เป็น 500% เหมือนที่ทำก็ทำแต่เป็นไงฮะคุณเอกก็ไม่มีใครสนใจครับ
ครับ
เขาไม่มีใครก็สนใจทรัมป์นะฮะ คือยังไม่มีใครสายเลยนะครับ
อืม
ไอ้ที่บอกว่าคุยจบคุยจบเนี่ย
มีอินโดไงอินโดออกมายอมรับโฆษกรัฐบาลออกมายอมรับ
ยังไม่ได้สายเลย แล้วเขาเซ็นสัญญาหรือยังครับก็ยัง
อ่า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 
มันจะมีรายละเอียดที่เขาต้องไปคุยกันอีกนานนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในตัวเนี้ยก็คือว่ามันจบไปแล้วมันแปลว่าอย่างนี้คุณเอกวิทยามันโดนทั้งโลก
ครับ อืม
มันโดนทั้งโลกเนี่ยมันเท่ากันทั้งโลกเพราะนั้นทั้งโลกเนี่ย สุดท้ายเขาก็จะบอกอ่ะอเมริกาส่งเข้ามาเลย 0% ทั้งหมดถูกไหมครับ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณให้อเมริกาส่ง 0% นะครับนี่เป็นการทำ FTA แบบใหม่ทั้งโลกนะเพราะฉะนั้นยุโรปอ่ะก็จะส่งเข้าไทยก็ต้อง 0% นะ
ครับ
เพราะเราก็ต้องค้าขายกันที่ 0% ทีนี้มันเป็น FTA ทั้งโลกไหมฮะ
อืมอืมอืม
คนอื่นเขา 0% หมดเหลืออเมริกาอย่างเดียวที่คุณเก็บ
เออ
20 50 30 คุณก็เป็นอยู่ประเทศเดียวประเทศอื่นเขาก็ทำ
เออ
FTA กันโดยอัตโนมัติเนี่ย
อ่า
ใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วอเมริกาไม่ใช่เป็นแหล่งการค้าใหญ่ไงใช่ไหมครับคนอื่นเขาก็ค้าขายกันไป ทุกคนก็มีกลยุทธ์เหมือนกันว่า ประเทศไทยส่งออกไปอเมริกาไม่ได้ก็ต้องหาตลาดอื่นแล้วประเทศอื่นเขาคิดเหมือนกันไหมฮะ
ครับ
เขาไปหาตลาดอื่นไปหาตลาดอื่นต่างคนต่างหาตลาด ทุกคนไม่เคยค้ากันก็มาค้ากันก็กลายเป็นกลุ่มที่ค้ากันขึ้นมาโดยที่ทำเป็นคนทำ FTA ให้คนทั้งโลก